โดน แต้มแรกไหมแล้วครับผม ครับ โอ้ตัวหนูพี่น้องมึงเอ้ย ลูกหนูครับผม ตัวน้อยหักน้อยเนี่ยพี่น้องเอ้ยเนี่ยเอา สวัสดีครับผมสวัสดีพี่น้องนะครับ ตอนแรกๆครับผม พามายามหนูครับผม มายามหนูครับ เขาใส่บ่วงไว้ครับแต่บางเว้นหมดแล้วครับผม ตอนมาใส่บริไทยพี่น้องในเบิ้งครับ มาใส่ โอ้พี่น้อง โดนครับนี่ครับผม โดน แต้มแรกไหมแล้วครับผม แต้มแรกครับเดี๋ยวขออนุญาตจัดการก่อนนะครับ แป๊บนึงสักครู่สักครู่ ตัวบ่ค่อยใหญ่ปานใดนะครับผม ลูกหนูพันหนูครับ โอ้นะครับ แต้มแรกครับผม แต้มแรกแต้มแรกโอ้ โหดินจนจะตุยแล้วครับ หายใจพังงาบพังงาบแล้วพี่น้อง เดี๋ยวคอยหยัดบทกันนะครับ เป็นแต่สวบมือเข้าบ่นี่ โอ้ แต้มแรกครับ แต้มแรกแต้มแรก ปวดยากเลยพี่น้อง ปั้นติดข้อ โอ้ติดจังเลย จะบ่ออก ตัดเลยครับ โอ้ครับ ตัดหลวดเลย ตัดบวงเลยครับ โอ้ โอ้ นะครับผม เต็มเลยครับ ตัวบ่ใหญ่ปานใดครับ ตัวพอดีพอดีเนี่ยครับ เดี๋ยว ใส่ถุงครับ ถุงหมันเนาะ เดี๋ยวอันดับแรกเขาต้องถอนฟันมันก่อนครับ ถอนฟันมันก่อน เดี๋ยวมันสิ กัดมือเขานะครับ ถอนฟันทีละ เข้าถุงไปครับ นี่ แต้มแรกครับผม ไปลุ้นกันต่อครับ แต้มที่สองมาแล้วครับผม ดินอยู่นี่ครับ หนูรุ่นๆครับตัวบ่ใหญ่ครับ ตัว นะครับผม ครับเห็นไหม ครับ ขออยากเอาขึ้นมาก่อนครับ เอาขึ้นมาเบิ้งชัดๆกัน นี่ครับ แต้มที่สองครับ ใส่เดียวกันนะครับผม ลูกหนูพันหนูครับ <laughs> ใส่เดียวกันเลย ติดอยู่ข้างกันนะครับ แต้มที่สองแต้มแรกเขา จัดการครับ ตัวนี้รู้สึกว่า จะดุซะเหลือเกิน อย่าอย่าใจเย็นไอ้น้อง เดี๋ยวเดี๋ยว คือหายเลย ตัวแค่นี้ทำไมมึง ดุจัง อย่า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  ตัวเล็กแค่นี้ เดี๋ยว เดี๋ยวเขาต้องตัดเขียวมันก่อนครับ นี่ชิมตัดเขียวมันเดี๋ยวผมไทยเห็นด้วยครับตอนตัดเขียว เดี๋ยวจะมีดราม่าอีก โอ้ เอาตัดเขียวเรียบร้อยแล้ว เขาจะมาปลดบ่วงครับ เดี๋ยวมันจะกัดมือเขา <laughs> ตัวน้อยเนี่ยกัดเจ็บนะครับ แต้มที่สองครับ ลูกหนูครับ เก็บเข้าถุงครับ ตัวแรกตัวที่สองนี่ตัวแรกตัวสอง สองแต้มครับผม สองแต้มสองแต้ม เนาะ สองแต้มครับใส่ใบใหญ่ไปไหนครับ พอได้ปิ้งครับ เดี๋ยวไปหารุ่นเตรียมที่สามกันต่อครับ เพื่อหมัน ครับผมเขาก็ได้ยามเสร็จแล้วนะครับ ได้มาสองแต้มครับนี่ครับ สองแต้มครับ สองแต้มเล็กๆครับ หนูน้อยครับเดี๋ยวเขาจะไปเลาะ หายิ่งนกครับผม เขากำลังเหลืองครับผม ข่างกันนี่ก็เกี่ยวแล้วครับ เขาจะไปเลาะยิ่ง หาเทียมีนกนอนครับน้ำ เขาที่เพิ่นเกี่ยวแล้วครับ เดี๋ยวไปลุ้นกันครับ ว่าสิได้ยิ่งจักโป่งจักยังครับ เขากลับมากับเก็บเพื่อเก่าแล้วครับผม ไปลุ้นกันครับ ครับผม เห็นนกแล้วนะครับผม เดี๋ยวจะซูมให้เบิ่งครับ ครับ เห็นนกพี่น้อง ครับ นั่นครับนกครับผม แต่เขาบ่ยิงนะครับมันตัวน้อยเกินนะครับ ครับนก <laughs> ตัวน้อยครับผม อู้นพี่น้อง เดือนกำลังขึ้นครับ อู้นเดือนกำลังขึ้นเลย เดือนไง แต่ยานครับผมสีแดงจึงครึ่งอยู่ เดือนกำลังจะขึ้น เดี๋ยวจะได้เข้าบ้านแล้วครับพี่น้อง เขากับมันมันหนูหน่อยมาสองตัวครับ หนูน้อยมาสองตัว ก็มาพอนกนี่ครับนี่ นกหน่อยตัวหนึ่งเมื่อยิงมันนะครับตัวน้อยพด ยิงไปกระมุนครับนี่ ตัวซ้ำนกเขาเนี่ยครับ เดี๋ยวจะได้เข้าบ้านแล้วครับผม สวัสดีพี่น้องตอนเช้านะครับ มาเก็บบ่วงดักหนูกันครับ คืนเขาได้อยู่นี่สองตัวครับ เมื่อคืนได้สองแต้มครับอยู่นี่ครับ เช้านี้สิมันมาพี่น้อง บ่โดนครับ หลังนี้ก็บ่โดนครับ เมื่อคืนได้อยู่นี่ครับสองหลัง นี่ครับสองหลังที่มันติดหนู โดนอยู่นี่ครับ <coughs> จะมีตัวหรือเปล่า ตอนนี้ก็บ่โดนนะครับ หลังนี้ก็บ่โดน บ่มันมีหนูสองตัวที่พี่น้องเอ้ย หลังนั้นก็บ่โดนนะครับ หลังนี้ว่าไง โอ้หลังนี้โดนครับผม พี่น้อง โอ้ตัวหนูพี่น้องมึงเอ้ย ลูกหนูครับผม ตัวน้อยหักน้อยเนี่ยพี่น้องเอ้ยเนี่ยเอา ตัวน้อยๆนี่ก็ถือบ่วงทีแล้วนี่ โอ้เดี๋ยวขอจัดการมันก่อนครับ ตัวหนูพี่น้อง ตัวน้อยหน่อยครับบ่ได้เอามันนะครับสิปล่อยมันนะครับตัวนี้ มันตัวน้อยพอครับผม ตัวเล็กเมียมันน่าจะเขาเอาไปกินแล้วครับ <laughs> เดี๋ยวจะตัวน้อยๆครับเมื่อคืนก็ได้สองตัวครับผม ตัวใหญ่ก็นี่อยู่น้อยหนึ่งครับ แต่ตัวนี้น้อยครับบ่เอาครับสิได้ปล่อยมันนะครับ แต่เอาไปเลี้ยงก็ได้นะครับนี่หนูพุก เอาไปเลี้ยงเขาก็เคยเอาไปเลี้ยงอยู่ครับตะกี้ เอาไปเลี้ยงก็ใหญ่จนได้ขายหมดแล้วครับผมตะกี้ก็ได้ แต่นี่ก็บ่เอาไปดอกครับผีขั้นหาเหยื่อให้มันกิน <laughs> สิได้ปล่อยมันนะครับ แต่ปวดบ่วงจากคอมันก่อน ตัวน้อยโพดตัวใหญ่เข้าไปกินไปแล้ว เดี๋ยวแต่ตัวน้อยๆ เอาคือบ่ออกเลยพี่น้องเอ้ยเอานี่ออกแล้วครับ จะได้ปล่อยมันครับผม ไป ครับ ตัวน้อยพด <laughs> เดี๋ยวไปลุ้นกันต่อครับ เก็บบ่วงเสร็จแล้วนะครับ ถึงหนูน้อยตัวเดียวครับผมตัวน้อยเขาได้ปล่อยมันนะครับ ผู้ใดชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับผม เดี๋ยวพบกันคลิปหน้าครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเขาสิไป หาใส่ปูนครับทางไกลๆอยู่นะครับ อันนี้เขาใส่รอบบ้านครับ ใส่ออกจากหน้าอยู่